สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะขอรวบรัดนะฮะทุกคนนะเนื่องจาก Goodbye Eternity เนี่ยเขาเพิ่งอัปเดตไปหมาดๆเลยนะครับผมเลยจำเป็นที่จะต้องกระชับคลิปหน่อยแล้วกันจะได้เก็บแรงไปทำคลิปของเกม Goodbye ต่อนะทุกคนนะเปิดคลิปมาตอนนี้แก๊งของเราเนี่ยก็เตรียมตัวสำหรับงาน Thanksgiving กันอยู่นะครับทางฝั่งของสาวๆเนี่ยก็กำลัง enjoy มื้อเย็นด้วยกันควินเนี่ยนางก็แอบยัดเห็ดใส่มือของน้องลิลลี่นะครับและได้ทำการกำชับว่าให้กินคนละชิ้นเท่านั้นนะของมันแรงมากๆนะลิลลี่ได้ของมาเนี่ยก็รีบเอาไปให้ไอ้ทอมนะครับพร้อมกับกำชับไอ้ทอมตามที่ควินบอกมานะครับความสนุกมันเริ่มตรงนี้แหละทุกคนนะผมจะขอบอกนะครับว่าไม่มีวิธีไหนที่จะจบปาร์ตี้นี้ได้ดีไปกว่าการกินเห็ดเมานะทุกคนนะคุณจะได้เห็นฉากเรื้อนๆรั่วๆฮาๆจากพระเอกและ the gang อย่างมากมายเลยนะทุกคนนะตัดมาที่ the gang อีกรอบนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าเห็ดเมาจะเริ่มออกฤทธิ์ได้ที่แล้วนะครับทุกคนก็จะเห็นได้ว่าแต่ละองค์เนี่ยก็จะออกอาการแตกต่างกันไปนะครับก็จะออกแนวเกรียนๆปั่นๆฮาๆนะครับถ้าไม่ติดเรื่องเวลาเนี่ยผมจะขยี้ตรงนี้แน่นอนแต่ว่าช่างมันแล้วกันครับเอาเป็นว่าไปลองเล่นกันดูฮาจะจัดนะครับสำหรับ free roam นี้นะครับคอนเทนต์เขาเยอะจริงๆนะผมจะคัดเอามาเฉพาะส่วนที่มันสำคัญจริงๆนะครับจะได้ไปกันแบบไวๆเนาะมาที่ไฮไลท์ของงานปาร์ตี้นี้เลยนะครับถ้าคุณเมานะตอนเราคุยกับแซลลี่เนี่ยนางจะดูเปิดใจกับเรามากกว่าตอนที่เราเป็นปกตินะทุกคนนะและที่สำคัญเลยเราสามารถลูบแก้มของเธอได้ด้วยนะฮะฟังดูเหมือนผมเป็นพวก simp เลยว่ะไม่ชอบเลยว่ะทีนี้เลยนะครับเราเนี่ยก็บังเอิญไปได้ยินเอเลนากับเฮเธอร์เขาพูดกันนะครับคือเฮเธอร์เนี่ยเขาตั้งใจจะบอกเลิกกับทอมมี่นะครับสาเหตุมาจากที่ว่าทอมมี่เนี่ยมันชอบแอบไปเซ็กกับคนอื่นนะครับโดยที่ไม่ได้บอกให้เฮเธอร์ได้รู้นะอีกทั้งหลังๆเนี่ยเฮเธอร์ก็รู้สึกว่าทอมมี่ไม่ได้ใส่ใจเขาเหมือนแต่ก่อนนะครับเอเลนาได้ยินเนี่ยก็สะดุ้งนะแล้วก็พยายามที่จะโน้มน้าวให้ทั้งสองเนี่ยตัดสินใจใหม่นะครับผมสำหรับฉากนี้นะครับจิวเนี่ยก็จะเข้ามาขอโทษเราที่ไม่ได้เชื่อในตัวเราตั้งแต่แรกนางก็อธิบายว่านางได้รู้ความจริงทั้งหมดแล้วนะครับและได้เล่าถึงสถานการณ์แตงโมที่นางเพิ่งเจอมาเนี่ยให้เราฟังนะครับนางก็บอกว่าตอนนั้นเห็นแล้วฟิวส์ขาดเลยเตะเข้าไปที่ไข่ของไอ้ทิบบี้อย่างจังนะครับหลังจากนั้นเทรนต์กับทิบบี้เนี่ยมันก็พูดคุยกันอย่างดุดันนะครับจนท้ายที่สุดก็ได้ข้อสรุปว่าเทรนต์เนี่ยได้เลือกเข้าข้างจิวนะครับเขายังบอกอีกนะว่าถ้าหากว่าเราเอาเรื่องเนี่ยไปฟ้องคณะกรรมการวินัยนะครับรับรองเลยว่าทิบบี้ได้เด้งออกจากตำแหน่งประธานชมรมที่เขารักนักรักหนาอย่างแน่นอนตรงนี้เราก็เลือกได้นะว่าจะยุให้นางเอาเรื่องไปฟ้องดีไหมนะครับซึ่งเลือกอันไหนก็ได้ครับแม่งไม่มีความหมายหรอกฮะตัดมาตรงนี้นะครับ JB นางก็จะเข้ามาคุยกับเราแบบเมาๆว่าเขาไปได้ยินมาว่าเรากับเอเลน่าเนี่ยเริ่มสนิทกันแล้วนะเขาก็จะถามกับเราว่าเนี่ยคิดยังไงกับแฟนเขาถ้าอยากเปิดรูทแทแฟนอะไรเงี้ยนะก็ให้เลือกข้อหนึ่งบอกไปเลยว่าแซบนะจอห์นบอยได้ยินอย่างนี้ก็พูดทำนองว่าถ้าเราสนใจเธอแล้วก็เขาจัดให้ได้นะเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็อยากเห็นแฟนสุดที่รักของเขาโดนไม้มงคลต้นใหญ่ของเราเหมือนกันนะครับมาที่ซีนนี้นะฮะนางโจซี่เนี่ยก็จะโดนมายะท้าให้มาเล่นเบียร์ปองกับเรานะทุกคนนะวิธีเล่นเบียร์ปองเนี่ยก็ไม่ยากครับทุกคนเดี๋ยวผมอธิบายไว้ก่อนแล้วกันเผื่อใครยังงงๆอยู่เนาะการยิงเบียร์ปองเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ช็อตด้วยกันนะครับช็อตแรกคือโอกาสลงเนี่ยจะสูงมากแต่แลกมากับ AP ที่ต้องจ่ายอย่างมหาศาลนะครับช็อตที่2เนี่ยโอกาสลงต่ำแต่ไม่ต้องเสีย AP ครับช็อตที่3เนี่ยโอกาสลงไม่น้อยไม่มากเกินไป กิน AP นิดเดียวนะครับแต่ไอช็อตเนี่ยคู่ต่อสู้สามารถใช้มือปัดได้นะครับผมนะทั้งสองผู้เล่นเนี่ยจะมี AP สูงสุดอยู่ที่ 10 แต้มนะครับและทั้งสองฝ่ายจะมีแก้วเท่ากัน สามารถเช็คได้ว่าแก้วของตัวเองและคู่ต่อสู้เนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับมันจะมีบอกข้างใต้ AP นะฮะถ้าบอลลงแก้วได้ 2 แก้วเนี่ยจะต้องถอดเสื้อผ้า 1 ชิ้นนะครับทุกคนในช่วงป้องกันเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะทำอะไรนะฮะอย่างข้อแรกนะครับคือการปั่นศัตรูเนาะเพื่อเพิ่มโอกาสที่ศัตรูจะยิงไม่ลง 5-10% นะครับข้อที่2เนี่ยจะเป็นการเพิ่มโฟกัสให้กับตัวเองนะเพิ่มโอกาสยิงลง 5-10% นะครับอย่างสุดท้ายเนี่ยคือการพักผ่อนจะเพิ่ม AP ขึ้นมา 3 แต้มนะครับเกมเนี่ยจะจบก็ต่อเมื่อคุณหรือคู่ต่อสู้ไม่เหลือแก้วแล้วนะครับผมมาที่ซีนของน้องโซอี้นะครับเรากับนางเนี่ยก็จะเปิดอกคุยกันนะครับพระเอกก็บอกว่าตัวเองเนี่ยก็รู้สึกผิดและโทษตัวเองมาโดยตลอดที่ไม่พยายามรั้งเธอให้มากกว่านี้นะครับทั้งคู่เลยจำลองสถานการณ์ว่าถ้าย้อนไปวันนั้นได้เนี่ยทั้งสองจะพูดกันว่ายังไงนะครับซึ่งผมขอข้ามนะครับแม่งโคตรจะลิเกเลยผมรวบให้แบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือพระเอกของเราเนี่ยอยากจะพูดทำนองว่าเอ้ยอย่าไปนะอย่าไปนะผมรักคุณผมรักคุณนะครับโซอี้ได้ยินอย่างนี้ก็เหวอพอเหวอเสร็จปุ๊บก็ไม่รู้จะพูดยังไงตัวเอกของเรามันก็ทำตัวเป็นนางเอกลิเกนะครับทำนองว่าไม่ต้องพูดหรอกฉันรู้แล้วแหละว่านายจะสื่อยังไงเฮ้อฉันขอไปก่อนเดี๋ยวฉันจะร้องไห้ซะก่อนนะประมาณนี้นะครับสรุปเอาแบบสั้นๆง่ายๆนะจะได้ประหยัดเวลานะครับผมมาที่ซีนนี้นะครับสองสาวเขาเนี่ยก็จะมาท้าให้เราเนี่ยเซ็กกับเธอทั้งสองคนเลยนะครับหลังห้องน้ำนะก็ไม่มีอะไรมากครับก็ enjoy ฉากเสียวได้เลยสำหรับฉากเสียวก็เข้ามาดูในดิสได้นะครับแต่ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าขอผมตัดคลิป YouTube ให้เสร็จก่อนนะถึงจะค่อยๆเริ่มทยอยอัพลงนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆกันเด้อมาที่ฉากของเจคอบนะครับมันก็จะเข้ามาขออนุญาตตอกโซอี้นะเอาง่ายๆเลยนะฮะคือก็ขออนุญาตกับเราเห็นว่าเราเนี่ยเป็นแฟนเก่านะมันก็พูดทำนองว่าเอ้ยโซอี้เนี่ยน่าจะมีใจให้มันนะมันเลยอยากจะมาถามเราก่อนว่าจะตอกโซอี้ได้ไหมซึ่งก็เลือกตามที่คุณเห็นสมควรครับเลือกยังไงมันก็มีความหมายเท่ากันนะตัดมาที่ซีนของเรากับนิกนะครับนิกเนี่ยก็จะมาระบายกับเราว่ามันเนี่ยเพิ่งไปตอกเมียของไอ้ทอมมี่มามันก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับไอ้เราเนี่ยก็บอกว่าเออระวังไว้แล้วกันมึงอ่ะเพราะจอห์นบอยก็รู้เรื่องแล้วนะฉะนั้นมึงก็ระวังตัวไว้แล้วกันเรื่องนี้ไม่น่าจะซ่อนได้นานนะตัดมาที่ฉากจบ free roam นะครับเจคอบกับโซอี้เนี่ยก็กำลังนั่งคุยกันนะครับเจคอบเนี่ยมันก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับชีวิตให้โซอี้ฟังนะครับโซอี้ได้ยินก็ขอบคุณนะฮะทั้งคู่ก็สบตากันเจคอบก็เลยพูดว่าเฮ้ยอย่ามายิ้มอย่ามาอ่อยกูให้ยากเลยอิชนีกูรับปากเพื่อนกูแล้วว่ากูจะไม่ตอกมึงโซอี้ได้ยินอย่างนี้ก็งงดิเฮ้ยกูไม่ได้อ่อยมึงซะหน่อยมึงอะเลอะเทอะคิดไปเองนะไม่ได้รู้สึกอะไรกับมึงนะเจคอบได้ยินกันหน้าเจือนนะครับตัดกลับมาที่ the gang นะครับเดเร็กเนี่ยมันก็เมาจัดนะพอมันเมาแล้วเนี่ยมันก็เผลอพลั้งปากพูดออกไปว่าเออมีกล้องแอบซ่อนอยู่ในห้องมันนะไอ้พวกเพื่อนๆเนี่ยมันก็ไม่เชื่อนะครับมันก็เลยเอามือถือเอาคลิปอะมาให้ดูเลยนะครับเพื่อนๆก็ตกใจนะครับทีนี้ก็เดากันต่างๆนานาว่าเป็นฝีมือของใครนะครับโดยที่พวกนักกีฬาเนี่ยมันก็คิดว่าเป็นฝีมือของพระเอกเรานะครับแต่แก๊งเราเนี่ยไม่เชื่อแน่นอนทั้งรัสตี้และเดเร็กก็ต่างบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่พระเอกจะทำนะครับแต่ที่แน่ๆเลยนะครับทั้ง3คนมั่นใจว่ายังไงก็เป็นฝีมือของคนในแก๊งอย่างแน่นอน ตัดมาที่ free roam นี้นะครับบอกเลยนะฮะถ้าหากว่าคุณเนี่ยตอบตามที่ผมบอกตั้งแต่แรกนะครับให้คุณเท็กซ์ไปหาเอเลนานะครับตอบข้อที่มันยาวกว่าใครเพื่อนนะครับเพื่อเป็นการเปิด route แชร์นะครับผมในอนาคตเนี่ยมาแน่ๆนะเรามีโอกาสได้ต่อเอเลนาแน่นอนนะครับหลังจากนั้นก็ให้เท็กซ์หาโซอี้นะครับจะอ่านหนังสือหรือเช็คตู้ปลายังไงก็ได้ครับเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้ออกห้องมาเพื่อจบ free roam ได้เลยในที่สุดก็ถึงเวลาที่เราต้องไปบ้านของมายะนะครับผมตามมาตรงนี้เลยนะครับผมตอนที่มายะได้แนะนำให้เราได้รู้จักกับพ่อนะครับให้เราเนี่ยเลือกจุ๊บเธอเลยนะครับจะได้ค่าหัวใจบวก1นะครับผมแนะนำตัวกันเสร็จเนี่ยแพทริกเนี่ยก็จะขอให้มายะไปช่วยเขาเตรียมอาหารใช่ไหมตอนนี้ให้เรา free roam นะครับอย่างแรกเลยขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็ไปคุยกับเสกนะครับเสกก็จะบอกว่าเจอห้องแล้วนะแต่ยังไม่เจอกุญแจนะครับหลังจากนั้นให้เราลงไปข้างล่างนะครับไปหาไอเดเร็กนะทีนี้เดเร็กมันก็แนะนำให้เราได้รู้จักกับแม่ของมันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยไม่นานเนี่ยเฮเลนเนี่ยอาการก็เริ่มหนักนะครับผมเธอจึงได้ขอให้เราเนี่ยไปเอายามาให้เธอหน่อยนะครับให้เราไปหามายะที่ห้องครัวนะครับแล้วก็แอบฟังเขาคุยกันนะฮะก็จะคุยกันทำนองว่าพ่อเนี่ยไม่ค่อยจะเชื่อหรอกนะว่าเราเนี่ยเป็นแฟนของมายะนะครับคือพ่อไม่ค่อยเชื่อว่ามายะเลิกเป็นเกย์แล้วนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับพอคุยกันเสร็จพระเอกของเราเนี่ยก็รีบเอาเรื่องของเฮเลนเนี่ยไปบอกให้มายะฟังนะครับมายะได้รู้เนี่ยก็รีบไปรักษาแม่ทันทีเลยนะครับทีนี้ให้เราเข้าห้องตรงนี้นะครับเพื่อดำเนินในเรื่องไปต่อนะครับเรากับเสกเนี่ยก็พากันบ่นถึงเรื่องกุญแจนะครับที่หาไม่เจอเลยไอเดเร็กได้ยินเนี่ยก็บอกว่าอ๋อกุญแจอยู่ตรงนี้ไงรหัสอย่างนี้นะผมก็งงนะว่าเอ้าแล้วทำไมมึงไม่บอกตั้งแต่วันวางแผนว่าเดเร็กอะไรของมึงวะเนี่ยโคตรจะเสียเวลาเปล่าๆเลยนะครับเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะสังเกตว่าเฮเลนเนี่ยจะดีดๆเป็นพิเศษนะครับเป็นเพราะว่าเธอเพิ่ง take มอร์ฟีนไปนะครับตรงนี้ให้เราตอบข้อแรกนะครับก็จะดีที่สุดนะครับก็ตามธรรมเนียมของวันขอบคุณพระเจ้านะครับทุกคนก็ผลัดกันขอบคุณเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะฮะพอถึงตาของเราเนี่ยให้เลือกข้อ2นะทุกคนนะข้อแรกเนี่ยไม่ดีแน่นอนมันหยาบคายเกินไปนะครับหลังจากทานข้าวกันเสร็จนะครับก็ให้เราไปเอากุญแจในโรงรถนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยรีบขึ้นไปชั้น2นะครับแล้วคลิกไปที่ห้องของออฟฟิศนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าไม่ทันได้ทำอะไรนะไอ้แพทริกเนี่ยแม่งก็เดินขึ้นมาเช็คเฉยเลยให้เรารีบไปซ่อนในห้องของมายะนะครับแล้วซ่อนใต้เตียงนะครับผมพอแพทริกไปเนี่ยก็ให้เราไปที่ห้องออฟฟิศอีกรอบนึงนะครับแต่ไม่ทันได้ทำอะไรก็เช่นเคยครับไอ้แพทริกมันก็เข้ามาเช็คอีกรอบนะครับเราเนี่ยก็จะไปต้องแอบไปซ่อนในห้องน้ำนะครับคิดดูว่าออกห้องน้ำมามันยังยืนจ้องหน้าเราอยู่เลยนะฮะมันระแวงอะไรขนาดนั้นผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะหลังจากนั้นก็ให้เราลงไปข้างล่างนะครับตัวเอกของเราเนี่ยมันก็จะรายงานสถานการณ์ให้มายะฟังนะครับพระเอกเองเนี่ยก็สังเกตเห็นท่าทีแปลกๆของเฮเลนนะฮะมายะก็เลยอธิบายว่าอ๋อมอร์ฟินมันเริ่มจะหมดฤทธิ์แล้วนะแม่ก็จะอารมณ์แปรปรวนหนักๆนะครับผมตรงนี้ก็เอาเป็นว่าเฮเลนเขาก็อารมณ์ฉุนเฉียวหนักนะครับจนทำให้แพทริกเนี่ยต้องพาเธอไปพักผ่อนที่ห้องนะในระหว่างนั้นเองเนี่ยแก๊งก็เตรียมพร้อมที่ทำตามแผนต่อนะครับเสกได้หยิบกุญแจและอาสาจะไปเอาเอกสารมาให้นะครับทันใดนั้นเองเนี่ยก็มีเสียงโวยวายที่ฟังไม่ได้ศัพท์ดังขึ้นนะครับพระเอกของเราก็รีบวิ่งไปดูเพื่อเช็คอาการของมายะนะก็จะเห็นได้ว่าแพทริกเนี่ยกำลังจับแขนมายะอย่างรุนแรงนะครับพระเอกเองเนี่ยก็โอ้โหช็อกเลยนะครับวงเล็บโตๆนะครับผมไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงในครอบครัวนะแต่ทำไมผมกลับรู้สึกว่าฉากนี้มันดูเกินจริงนะครับกับอีแค่จับแขนเนี่ยทำไมต้องเล่นใหญ่ขนาดนั้นผมเองก็ไม่เข้าใจ นะครับเอาเป็นว่าตรงนี้ให้คุณเลือกอันกลางไว้นะครับอย่าไปเลือกต่อยเขานะมันไม่โอเคนะครับทุกคนนะมันดูข้ามเส้นไปหน่อยให้เลือกอันกลางเป็นไปได้เลือกขวาสุดนะครับจะเห็นได้ว่าแพทริกเนี่ยมันก็แอบเศร้านะครับจริงๆมันไม่ได้ตั้งใจหรอกนะผมดูนะเนี่ยผมวิเคราะห์ดูเนี่ยมันคงจะเครียดอ่ะคงจะแบบหนักเกินไปนะครับก็ลองเลี้ยงลูกบวกกับเมียที่ป่วยหนักๆอย่างเงี้ยด้วยตัวคนเดียวดูสิคุณจะรู้เลยว่าแม่งโคตรจะเป็นภาระที่หนักอึ้งนะครับแม่งอินซะละกูทีนี้แก๊งก็จะพากันกลับแบบมือเปล่านะครับแต่พระเอกของเราเนี่ยมันไม่ยอมนะฮะมันนึกถึงคำพูดของโจซี่ได้เนี่ยมันก็ฮึดขึ้นสู้นะครับมันเลยบอกให้ทุกคนจอดรถรอแถวๆนี้เดี๋ยวมันจะรีบแอบเข้าไปขโมยเอกสารมาให้เองนะครับเดเร็กเนี่ยไม่ยอมให้เราไปคนเดียวครับเขารีบวิ่งตามมาและบอกให้เราเนี่ยเข้าไปได้เลยเดี๋ยวเขาจะโทรคุยกับพ่อเพื่อซื้อเวลาให้หลังจากที่เข้ามาข้างในนะครับให้ทุกคนคลิกไปที่ลิ้นชักตรงนี้นะฮะเพื่อปลดล็อกภาพเสียวได้1ภาพนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้มากดตรงแฟ้มเพื่อจบ free roam ได้เลยนะครับช็อตนี้ครับพระเอกของเราเนี่ยกำลังจะแอบออกจากบ้านแล้วแต่ก็ต้องสะดุดนะครับเพราะภาพที่เห็นตรงหน้าก็คือแพทริกกำลังแอบนั่งร้องไห้คนเดียวนะครับเรากับเดเร็กเนี่ยก็รีบกลับไปที่รถนะครับทีนี้ก็เบิ่งออกไปจากสถานที่แห่งนั้นเลยพร้อมกับเอกสารที่ขโมยมาได้นะครับพอถึงบ้านของเบลล่าเนี่ยเดเร็กก็ขอคุยกับเราเป็นการส่วนตัวนะครับก็ให้เราเลือกข้อ2เลยนะทุกคนนะเราเนี่ยก็จะได้คุยกับเดเร็กนะใจความก็ประมาณว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพ่อมึงเนี่ยจะ abuse มึงกับมายะแบบนั้นเลยนะแต่เดเร็กก็บอกว่าไม่ใช่หรอกพ่อกูก็แค่เครียดเท่านั้นแหละแต่พ่อไม่เคยทำร้ายพวกเราเลยนะแต่พระเอกของเราเนี่ยก็เล่นบทใหญ่อีกนะก็พูดทำนองว่าอุ้ยในสายตากูอ่ะมันคือการ abuse ชัดๆเลยอ่ะบัดซบจริงๆนะเดเร็กก็พูดอีกว่าถึงยังไงก็เถอะเขาก็จะยังคงทำเพื่อมายะนะเหมือนกับที่เขาเข้าเรียนที่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่าเดเร็กอยากจะเรียนแต่อย่างใดนะครับเขาแค่มาที่นี่เพื่อ support มายะก็เท่านั้นแหละเขาก็ได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งพ่อจะรู้ตัวว่าสิ่งที่ทำอยู่มันไม่ถูกต้องตรงนี้ให้เลือกข้อแรกเลยนะทุกคนนะพระเอกก็จะเข้าไปปลอบใจเดเร็กแล้วบอกกับเขาว่าไม่ควรทำแบบนี้นะเดเร็กก็ควรจะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำหากว่ามหาลัยไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการก็ไม่ต้องฝืนเรียนต่อหรอกให้ไปทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วคอย support มายะก็ได้แต่ถึงจะพูดอย่างนี้ก็เถอะครับเดเร็กมันก็ไม่รู้จะทำอะไรกับชีวิตเหมือนกันรู้แค่ว่าตอนนี้มันอยากให้มายะปลอดภัยหลังจากนี้เนี่ยก็ขอจบ episode ที่ 10 ด้วยภาพ montage สุดซึ้งสุดน่าประหลาดใจและก็ชวนติดตามตามสไตล์ดรพิงเค้กนะครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะฮะถ้าหากว่ามันดูรวบรัดเร่งรัดเกินไปเอาเป็นว่าถ้าติดขัดตรงไหนยังไงสามารถพิมพ์ถามในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับคาวบอยจะมาตอบอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ครับคาวบอยขอตัวลาไปเล่น Goodbye Eternity ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะครับสำหรับเกมนี้สวัสดีครับ